เอ้ยอีเด็กคนนี้ อีรันจะทำอย่างนี้อีกนะเข้าใจไหม Happy birthday เฮลี่
เฮลี่ฉันให้ของขวัญนายนะ
อะไรเฮลี่ฉัน
นะเฮลี่
Happy birthday นะ พระจันทร์สวยดีนะ เออใช่พระจันทร์สวยนานแล้วล่ะนะ <laughs>
ดูเหมือนว่าเฮนรี่จะใส่หน้ากากมาตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ
อย่างฉันดีกว่านะ เรียกว่าอย่าเถอะนายนะ
แต่ว่าฉันเห็นฉันดีกว่านะ
ฉันเห็นด้วยแหละไอ้ยาวเอ้ย สรุปเฮนรี่เป็นเจ้าหญิงจริงเหรอวะ ในว่าสัตว์วะ เอ๊ะ เฮ้ย จะบอกอีกครั้งแล้วไงถ้าห้ามทำแบบนี้ในเวลางาน
ชาว นี่ฉันมีเรื่องจะคุยกับ นายน่ะ
ขอโทษครับนายพล นี่คุณสนใจฉันมากหน่อยก็ได้นะ ฮะ อะไรนะ เวทนายทำว่าไงน่ะ นี่หมายความว่าไงอ่ะที่ว่านายไปทำการน่ะ อ๋อฉันเข้าใจแล้วล่ะ นี่ชาวนายรู้อะไรไหม ว่านายแบบนี้นายก็ดูน่ารักดีนะ เฮ้ จริงดิ นะ แล้ว นายคิดว่ายังไงล่ะความรักอย่างนี้ล่ะ เอ๊ะ อ่ะเราไปกันเถอะนะ นี่มันก็สายมากแล้วนะ อ๋อโอเคเฮลี่
น่าหัวจังเลยอ่ะ
นี่แต่แม นั่นคือลายเฮนแมน
เรา เบ จะทำแบบนี้สิ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันพูดตามใหม่ให้ก็ได้นะเบส ไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวเขาเก็บเองก็ได้ครับ ดีๆเราจะนะนายนะปิด ฉันเข้าใจนะแต่ไงเขาอยู่ฉันนะ อะไรเหรอฮะ ชาวน่ามาพวกแพทเลยนะอ๋อ เออฉันขอโทษ คุณโอเคนะอ๋อฉันโอเคนะ นายไปหาอะไร เฮลี่
ไม่ไม่ได้โปรดอย่าเพิ่งเข้ามา
ฉันไม่สามารถให้เขาเห็นแบบนี้ได้ <coughs> เฮเล่นายโอเคหรือเปล่านะไว้เลือดออกมาเต็มหมดเลย ฉันจะไม่ปล่อยให้นายเป็นนี้หรอกนะโอ้ยตายก็เห็นมาซะแล้ว ฉันพานายไปหาหมอนะ โอ้ยแย่แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันรู้นะพวกนายนะเป็นห่วงเฮนรี่มาขนาดไหนน่ะ ขอบคุณที่มารอนะคะ
เฮนรี่โอเคหรือเปล่า
เขาเป็นยังไงบ้าง คือฉันให้พวกคนเข้ามาก่อนดีกว่า ฉันอธิบายให้ฟังนะ คือเขาเป็นโรคฮากากิน่ะ ฉันว่าเขา มันมีดอกไม้ในกระเพาะในปอดของเขา ฉันก็เอาดอกไม้ออกให้บางส่วนน่ะ เมื่อเขาหายใจได้ ซึ่งเขาต้องอยู่แบบนี้ไปมันอีก2 เดือน ที่สาเหตุเขาเป็นอย่างนี้ เพราะเขาได้ความรักแค่ข้างเดียวเท่านั้น โอ้ นี่ก็ทำนั้นแค่นั้นหน่อยนะ
มันก็คงแย่ไปหน่อย โอ้เฮ้ยดูสิเขาเตียงแล้ว
ฉันไม่คิดเลยว่ามันจะได้ผลขนาดนี้เลยนะ เกิดอะไรขึ้นนะ
ฉันมาถึงนี่ได้ยังไง ว้าว เฮนรี่ นายรุ่นเล็กเกินไปนะ
เฮดี้ฉันว่านายควรพักงานได้แล้วนะวันนี้จะขอโทษ
เฮ้ยนะชาวรู้ได้ยังไงว่าฉันมีดอกไม้น่ะ
ให้ชาวทำงานแทนนายก็แล้วกันล่ะ นะ ฉันรู้ฉันเข้าใจเรื่องของนายนะแต่เรื่องของนายเองนะ
ไม่เป็นไรนะเฮลี่ ฉันจะอยู่ที่ข้างนายเอง เราจะเดินความรักให้นายไม่ต้องห่วงนะ
ฉันเหรอ ว้าว ฉันไม่รู้เลยก่อนเลยว่าฉันโดนติดนั่นเลยนะ ขอโทษชาว คือเขาเป็นคานาฮากินะ ไม่จริงนะ ฉันขอโทษเฮนรี่เดี๋ยวฉันต้องทำจริงๆนะ